สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าจากสาว Pim UDON2UK พี่น้องเจ้าค่ะเจ้าค่ะโอ้ยป่านนกแก้วเจ้าค่ะเจ้าค่ะมาแต่เช้าเลยนะคะพี่น้องค่ะเช้าพะนะบ่แม่นเช้าหรอกจ้าจะบ่าย 2แล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาจ้ามา ทักทายก่อนนะคะก่อนอื่นก่อนใดก็ได้ว่าแล้วก็ทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายพี่น้องทั่วโลกนะคะเนาะชาว FC ทั่วโลกเลยเด้อค่ะพี่น้องเพื่อค่ะบ่ได้เจาะจงนะคะเป็นรายนามนะคะ ก็บอกว่าทั่วโลกนะคะ Hi everybody <laughs> เอานี่ละซ้ำนี่ละพ่อ <laughs> มาจ้ามากิน แนวกินนำกัน สิว่ากินเขาก็บ่ได้ค่ะบ่มีเขา <laughs> มากินน้ำกินนำกันมีหยังน่ะกินล่ะเป็นสาวพิมพ์ว่าซั่น อันมื้อนี้สาวพิมพ์มันนั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ไก่อบเป็นในจาก air fry เนาะค่ะไปซื้อ air fry มาเนาะค่ะพี่น้องจ้า air fry สาวพิมพ์เนาะค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ20นาที air fry เนาะค่ะเนาะจากไอ โอ้ยงามงามพี่น้องสีสวยสวยสดใส ไร้น้ำมันนะคะพี่น้องค่ะมีแต่น้ำมันหยดออกนะคะพี่น้องค่ะกระดูกก็เอาได้ข่อยเขาบ่ได้เย็นทิมเด้เนื้อให้ผัวเนาะค่ะสาวพิมพ์กินกระดูกนะคะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะวาสนาเมียฝรั่ง <laughs> บ่แม่นเขาบังคับให้กินเด้ค่ะพี่น้องเจ้าของมักนะมักกระดูกนะพี่น้องค่ะก็เลยกินเอาซีนในผัวเนาะค่ะกินกระดูกนี่แหละมันแซ่บเนาะค่ะเนาะแล้วก็ จะมี ตำแตงนะคะพี่น้องค่ะมีตำมักแตงนะคะพี่น้องเบิงเบิงเบิงตำมักแตงสาวพิมพ์นะคะเด้อพี่น้อง มาจ้ะมากินตำมักแตงกับไป ไก่ไข่ต้มเนาะค่ะ ตำแตงไข่ต้มแล้วก็กระดูกขาไก่เนาะค่ะหมักเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยแสบหลายแสบหลายแสบหลายนะคะพี่น้องมาเด้อมากินนำกันพี่น้อง ฝนตกฝนตกตก2 มื้อ 3 มื้อแล้วพี่น้องค่ะเมื่อคืนนี้ซีจางๆไปนะคะเปิดงานในวันลอยกระทงนะคะเนาะ เขาเจ้าเปิดงานวันลอยกระทงอยู่ละไมเนาะค่ะเนาะอยู่หาดละไมอย่าหาดละไมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซีจางๆไปก็ไปเบิ่งวงดนตรีนะคะไปเบิ่งดนตรีนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นมื้อแลงก็สิจางลงบ่นี่แล้วบางส่งคือมื้อคือแท้ซันเดย์เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะมามามาไปกินนำสาวพิมพ์เบาหลายหิวแล้วค่ะ2บ่าย 2จะบ่าย 2แล้วค่ะเนาะค่ะสาวพิมพ์บ่ทันได้กินอีหยังอยู่นะคะพี่น้องค่ะกะ จะ ไปกินนำกันเด้อมากินนำสาวพิมพ์แซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องจ้า แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง แป๊บจะแป๊บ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 จ้าพี่น้องมามามาบัด แซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ หนาวก็หนาวเย็นก็เย็น ฟังอแดงไปนำกินไปพร้อมพี่น้อง ตำแตง ตำแตงใส่เกลือกับน้ำปลาร้า
มันไม่ได้ว่าคุณเคยเสียภาษี 25% ได้เงินตรงนั้นมาก็เอามาเสีย 25% ไม่ใช่
มีผักตัวเดียว
รายได้
จักผักหยังคือว่า
ทำงานเราแต่ละปีสมมติว่าเราได้เงินโบนัสขึ้น เงินขึ้น เงินเดือนมาเนี่ย รายได้ขึ้น ภาษีมันจะแตกต่างกัน
คุณผัวก็กินไก่สองตอน
เพิ่มขึ้น อ้าว เสียภาษีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น มันรู้จักตัวเองไง เพิ่มขึ้น พอมันมีเพดานสูงสุด 60,000 ขึ้นไป 33% แต่ก่อน 18 19% 22% พอ 60,000 รายได้ปีหนึ่ง 60,000 ขึ้นไปเสีย 33% มันจะมีเพดาน ก็เลย แต่ถ้ารายได้ business ใหญ่ๆ นะ มีเพดานนะนี่ ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นไม่กล้าเข้า
แซ่บแฮง
มันไม่ได้ว่าคุณเคยเสียภาษี 25% ได้เงินตรงนั้นมาก็เอามาเสีย 25% ไม่ใช่ใช่
แซ่บ อืม
นั่นคุณไมโลยิ่งใหญ่เลยเห็นไหม เสียภาษีเมียด้วย ใช่ โดนหักเลย สบายดี สบายดีไมโล
ใช่ไหมพี่ มันเป็นภาษีแบบก้าวหน้าใช่ไหมพี่
แต่ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรแบบว่าอะไรแบบว่าก้าวหน้าไม่น่าเกลียด มันเป็นสเต็ปบันได บันไดขึ้น ขึ้น เป็นเพดานขึ้น ขึ้น มันไม่ได้เหมือนกัน รายได้แตกต่างกัน ภาษีก็แตกต่างกัน
รายได้มากก็เสียมาก
เออ ใช่
แต่ว่ามันก็แฟร์ มันก็แฟร์ คนว่าแฟร์ มันก็แฟร์
เออ
คนว่าไม่แฟร์มันก็ไม่แฟร์ เพราะว่าบางคนก็เสียมาก เสียมาก เสียมาก บางคน
กินอย่างเดียวไป ข้อยหิวพี่น้อง
ตรงนี้เนี่ย
โอ้ย ฝนตกไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
รายได้เข้าประเทศ
ใช่ เพราะว่าเขาจะ
<laughs>
อยากกินขนมจีนไหม
ทีนี้เงินมันเข้ามาบัญชีเนี่ยเท่าไหร่ นี้มัน เข้ามาบัญชี
อยากแฮงขนมจีนบ่ได้แต่มายังบ่ได้กินขนมจีนเลยพี่น้อง
แต่
อืม
เราต้องพูดดีกว่า
เขาไปซื้อหม้อหุงข้าวเขาว่าซื้ออยู่ตลาดถุงละ10 บาทเขากินได้3 มื้อพุ่นน่ะ เขาน่ะ
เรียกไปไว้
มื้อนี้ฝนตก
30%ตัวที่สอง
เมื่อคืนบ่ได้ซื้อ เขามาไว้นำ ออกไปเที่ยว
ไม่
มีแต่
เอา นี่
ไมโครเวฟเอาไว้ถ้าอุ่นมื้อแหม ซื้อมาแช่แข็งไว้ ยามสิกินกับ
จาก18เหรียญผมมาเหลือ
ซุมเขาเจ้าอั่นหุงแล้วนั่นแหม พี่น้องยามสิกินก็เอาออกมาใส่ไมโครเวฟ ง่ายๆ
นี่แต่ก่อน จะมันอยู่กับว่า เงินของ PSP ไว้ตอนนี้แล้ว ผมก็ยังคาใจตรงนี้
เขาเอารายได้ตรงนี้ครับทีแรกก่อนที่เขาจะเสียก่อนที่เขาจะ เขาเอารายได้
18เหรียญผมได้เหลือ8ขาดตอนนั้นใหม่ 5 บาท
ก็แปดนั่นแหละที่ 18 18
เพราะผมโดนภาษีไป เพราะว่า18เหรียญ ลบ 30%ไง 7แต่7ก็ 7
เผ็ดได้บัด
12เหรียญโดนภาษี นั่นคือถูกโดนตัดภาษีแล้ว หรือจะถามว่าภาษีตรงนั้นใครเป็นคน จะรับไอ้ตรงนั้น
ตัดภาษีภายในประเทศแต่ภายในแดนของไม่ตัด
ไม่รู้ YouTube เอาไปก่อนแล้ว YouTube เอาไปหักไป
เอายูทูบเขาก็เอาไปเสียภาษีรายได้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ YouTube ก็ต้องเอาอันของ3%นั้นไปเสียอีก YouTube ต้องเอา30%นั้นไปเสียภาษีเราก็เอา70%ไปเสียภาษีนึกออกไหม ไม่ใช่ YouTube เอาของเราไปเสีย เรากับ YouTube น่ะเป็น partner กันไม่ใช่เป็นหัวหน้ากับลูกน้อง เป็น partner
ก็เขา
เห็นไหม
ได้เอาเป็น30
นั่นแหละเขาก็เอา30เขาก็ต้องไปหักภาษีต่างหากผม70ก็ต้องไปหักภาษีต่างหาก ไม่ใช่เอา YouTube เอาของ
แอนกระดูก
เราไปเสียภาษีแทนเขานะไม่ใช่
ร้อนแกกแสก
เสียภาษี อย่างที่อาญาโฆษณาเราได้55% YouTube ได้45เขาก็จะ45%ไปเสียภาษีเราก็เอา55%ไปเสียภาษี น่าจะประมาณนี้
อื
ไม่พี่แดง
ม
ผมว่าไอ้30ไอ้30ที่เป็นค่าเช่านะหมายความว่า30ที่เป็นค่าเช่านะยูทูบที่7 ล้าน30เป็นค่าเช่าที่เขาเอาไปแต่ผมว่า30มันเป็นภาษีการค้าระหว่าง
เผ็ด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 
ระหว่างกัน เพราะว่า YouTube อ่ะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่อเมริกาแล้วพี่แดงอ่ะเป็นหุ้นส่วนของ
อืม
YouTube
นั่นแหละ
เราเนี่ยไปเป็นหุ้นส่วนกับ YouTube หุ้นส่วนทั้งหมดอ่ะ
แซ่บก็ทอดพี่น้อง
กันไง ก็ไอ้30%นั่นแหละที่เขาเอาไปเสีย
ทอดน้ำมันมันหลาย
ไม่หุ้นส่วนไม่ได้เสียรวมกัน
แต่ว่า
ก็อย่างเพราะว่า
เขาหักไว้
เอาใส่
อย่างพ่อ
แอร์ไฟ
พี่แดงอยู่
น้ำมันมันไหลออก
พี่แดงก็มา
กรอบนอกนุ่มใน
ลงทะเบียนในนามพี่แดงส่วนหนึ่งก็เป็นหุ้นส่วน มันก็ต้องเสียภาษีอยู่ด้วยกัน
ก็นั่นแหละเขาก็เอาไปแล้วเนี่ย30เราได้70เขาก็เอา 30
ไม่ใช่ดิ30
รายได้ของเขาเนี่ย
ค่าเช่า พี่แดงบอกว่า30ไม่ใช่ค่าเช่าว่าเหมือนเป็นแบบว่าค่าแก๊สของเขาอะ ค่าแพลตฟอร์มของเขาอะ
แค่นั้นแหละ เอาแล้ว70ของเขาไปก็เสียค่าเช่าแล้วนี่ เสีย
ค่าเช่าเป็นค่าแพลตฟอร์ม ค่าก็ต้องเป็นค่า เวเวอร์ ค่าเวเวอร์ค่าลงทะเบียน แล้วยัง 30เป็นรายได้
อร่อยไหมที่รัก
Yeah, nice.
เนี่ย
Mm.
อืม
พี่เอว่าไง
งงเออ
เบิ้ลเบิ้ลครับเบิ้ล
มันก็คล้ายๆอย่างมันก็
ครับเพราะว่าสามสิบเป็นค่าแพลตฟอร์ม แต่ว่าเราไม่ชอบ
แซ่บหลาย แป้นปานเผาไฮ่พี่น้องเอ้ย แป้นปานเผาไฮ่ เบิดแหละ เกลี้ยงมาลาย แซ่บหลาย เทิงกินเทิงจ่ม จ่มหยัง จ่มว่าเผ็ดว่าซั่นพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่แวะเวียนเข้ามาติดตามรับชมสาวพิมเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้าเด้อ มีช่วงหนึ่งก็ปิดไว้ <laughs> พอสิกินโดนนะเนาะ แม่นหยังเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้า โรคอยากได้ ภัยอย่าพาน มารอย่าใกล้เด้อพี่น้องค่ะ FC ทั่วโลก คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนาของทุกๆ ท่านนะคะ พ้อกับสาวพิมในคลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย เผ็ดแฮง เผ็ดแฮงนะคะ ไปแล้ว